ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบดึกของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้น3รัฐค่ะ รัสเซียเยอรมันแล้วก็อังกฤษคืนนี้เจให้เด่นที่2ฟันที่2นะคะ 28 29 20 ชุด3ตัว 629 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ ส่วนฉบับนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ประจำวันที่ 2 เมษายน 2568 เจให้เด่นที่ 9 และ 0 ฟันที่ 0 ค่ะ 94 95 96 04 05 06 ชุด 3 ตัว 926 แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ